บทที่ 2726 มาไม้ไหน เฮ่ออิงฉวนที่ได้ยินอย่างนั้น เขาเหมือนกับถูกฟ้าผ่า เขารีบขวางพ่อของเขาเอาไว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงร้อนใจ พ่อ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 ไม่นะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ปฏิเสธการร่วมงานของตระกูลซูนี้ไม่ได้นะครับ เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของครอบครัวเรานะครับพ่อ เฮ่อหงเฉิงขมวดคิ้วและถามขึ้นมา ตลกนะฉันไม่ได้ร่วมงานกับตระกูลซู มันจะเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของตระกูลเฮอยังไง เรื่องการร่วมงานแบบนี้แต่ไหนแต่ไรมาควรมีการปรารถนาร่วมกัน ในเมื่อฉันไม่อยากร่วมงานกับเขา ถ้าอย่างนั้นเขาจะบังคับฉันไร ถ้าพูดด้วยดีๆไม่ได้ งั้นอนาคตของตระกูลซูก็เป็นศัตรูกับเรา พวกเราแค่ยืนหยัดอยู่ในยุทธภพได้ยังไงล่ะ เฮอหงเฉิงกล่าวตำหนิ เฮออิงชวนในสายตาแก ตระกูลเฮอของฉัน ถ้าออกจากตระกูลซูจะไม่สามารถยืนหยัดในยุทธภพได้อย่างนั้นหรือไง แกคงลืมแล้วสินะ ตระกูลเฮอของฉันเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลศิลปะการต่อสู้ในประเทศ ในตอนที่ตระกูลเฮอของฉันติดอันดับหนึ่งในสี่ครอบครัวศิลปะการต่อสู้ ยังไม่มีตระกูลซูด้วยซ้ำ เฮออิงฉวนคิดไม่ถึงว่าพ่อจะมีท่าทีเด็ดขาดแบบนี้ เขาหันหลังกลับไป กัดฟันกรอด พูดกับเฮออิงฉิวด้วยน้ำเสียงกระโชกโงกงาก อิงฉิว แกกลับมาเอาอะไรให้พ่อกินฮะ แกรู้ไหม สิ่งที่วางอยู่ข้างหน้าของเราตอนนี้คือโอกาส ถ้าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ เพราะแกก็เท่ากับว่าแกล่วงเกินตระกูลเหอ เฮอหงเฉิงทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาตะคอกขึ้นมาว่า พอแล้วหุบปากเดี๋ยวนี้นะ เฮออิงฉวนตกใจกับเสียงตะคอกของพ่อจนฝันกระเจิง เฮอหงเฉิงมองเขาด้วยความเย็นชา แล้วพูดอย่างเจ็บใจที่ไม่สามารถหลอมเหล็กให้กลายเป็นเหล็กกล้าได้ คิดไม่ถึงจริงๆ ว่าฉันเฮอหงเฉิงจะเลี้ยงลูกไม่มีความแน่วแน่แบบนี้ เฮออิงฉวนไม่ขอร่วมงานกับตระกูลซูเป็นการตัดสินใจของฉัน ไม่เปลี่ยนแปลงเด็ดขาด ถ้าขืนแกยังกล้าพูดมากอีก ฉันจะลงโทษโดยการกักบริเวณแก1 เดือน เฮออิงฉวนรู้สึกราวกับฟ้าผ่า เขารู้ดีตนได้พลาดเงินมหาศาลถึง 2,000 ล้าน เงินก้อนนี้สามารถทำให้ตนเองใช้ชีวิตอย่างหรูหราในโลกใบนี้ได้ คฤหาสน์หรู เรือยอชต์ เครื่องบิน มีเงินก้อนนี้จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป นับประสาอะไรกับวิลล่าในย่านซ่า มีเงิน 2,000 ล้านนี้ เขาสามารถซื้อคฤหาสน์ในเซี่ยงไฮ้ได้ สามารถซื้อคฤหาสน์ในอังกฤษก็ได้ สามารถซื้อคฤหาสน์ในฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ มีเงิน 2,000 ล้าน เขาสามารถซื้อเรือยอชต์หรู และเดินทางเที่ยวรอบโลกได้ เงินถึง 2,000 ล้าน เขาสามารถซื้อเครื่องบินส่วนตัวหนึ่งลำ และไปทุกที่ที่เขาต้องการได้ 24 ชั่วโมง ถึงเวลานั้นเขายังต้องเฝ้าเมืองโหมเฉิงเล็กๆที่นี่อีกเหรอ ถึงเวลานั้นเขายังต้องอยู่ในสถานที่ที่หนาวเหน็บสุดขั้วแบบนี้อีกหรือไง ไม่เพียงแต่ถึงจุดสูงสุดของชีวิต แต่ว่าฝันอันสวยงามทุกอย่างอยู่ได้เพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น กระทั่งยังไม่รอให้พระอาทิตย์แรกเยิ้มได้ออกมา เขาก็ต้องได้ดับสลายไป เมื่อเห็นราวกับว่าเขาวิญญาณหลุดออกจากร่างไม่ปาน เหอหงเฉิงก็ถอนหายใจ หลังจากนั้นก็สะบัดมือทิ้งและพูดกับเหออิงฉิวว่า อิงฉิวไปพบซูอ่านสุนไป เหออิงฉิวรีบพยักหน้า ได้ค่ะพ่อ เมื่อเห็นว่าพ่อและน้องสาวสะบัดแขนเสื้อเดินออกไป เหออิงฉวนก็รีบตามไป ตอนนี้ภายในใจของเขาได้ทำการตัดสินใจแล้ว ในเมื่อพ่อดื้อดึง งั้นตนก็จะขอแบ่งทรัพย์สิน พอถึงเวลานั้นตนก็จะพาคนในตระกูลเหอที่ยอมร่วมงานกับตระกูลซูออกจากเมืองโมเฉิงไปใช้บั้นปลายชีวิตสุขสบาย เขาจะพาไปทั้งหมด บทที่ 2727 ตอนนี้ซูอ่านสุนกำลังทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของตระกูลเหออย่างสบายใจ ตระกูลเหอมีสมาชิกเยอะ สถานที่ทานอาหารก็ใหญ่มาก คนนับร้อยสามารถนั่งทานอาหารด้วยกันภายในโรงอาหารนี้ได้ ตอนนี้ซูอ่านสุนถือชามโจ๊กข้าวโพด ขณะที่กำลังซดอยู่นั้น เขาก็ค่อยๆบดเคี้ยวกากข้าวโพดที่แข็งมาก ปากก็เอาแต่พูดว่า คิดไม่ถึงว่าอาหารหยาบขนาดนี้จะเป็นโจ๊กได้ และยังมีรสชาติต่างออกไปด้วย พูดจบเขาก็หยิบซาลาเปาไส้หมูลูกเท่ากับกำปั้นขึ้นมา กัดเข้าไปคำหนึ่ง ในขณะที่ปากเต็มไปด้วยคราบน้ำมัน เขาก็กัดเนื้อที่ใหญ่เท่ากับลูกปิงปองอีกคำหนึ่ง อร่อย ซูอ่านสุนกินอย่างเออร็ดอร่อย และเขาก็มีความสุขมาก การออกมาครั้งนี้ ตนก็จะต้องทำงานที่คุณท่านมอบหมายให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดและราบรื่น ช่วยคุณท่านแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นเขาจึงอารมณ์ดีมาก ตอนนี้เขาแค่รอขบวนรถมาถึง แล้วส่งคนของตระกูลเหอไปทางชู่หางทั้งหมด พอถึงเวลานั้นคุณท่านก็จะต้องสบายใจอย่างแน่นอน ในขณะที่กำลังวาดฝันสวยงามอยู่นั้น เหอหงเฉิงกับเหออิงฉิวก็สาวเท้าเดินเข้ามาอย่างเร็ว สู่อานสุนเงยหน้าขึ้นไปมองทั้งสองคน ทันใดนั้นก็พูดอย่างยิ้มยิ้มโดยท่าทีแปลกใจ ไอ้ยาท่านเหอ ไอ้ยาอิงฉิว กลับมาก็ดีแล้ว ดี ดีจริงๆเลย ครั้งนี้สามารถเชิญอิงฉิวมารับใช้งาน คุณท่านจะดีใจมากแน่ๆ สู่อานสุนค่อนข้างดูถูกคนของตระกูลเหอ ในสายตาของเขา คนของตระกูลเหอเป็นคนใช้ของตระกูลซู อีกทั้งยังเป็นคนที่ใช้อาศัยการทุบตีฆ่าฟัน ฟันแทงถึงสามารถยืนหยัดได้ สำหรับตนนั้นถึงจะเป็นคนใช้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยเขาก็เป็นคนใช้ที่มีอำนาจสูงสุด กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ตระกูลซูเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัว เขาเป็นตัวที่ตำแหน่งสูงส่งที่สุด แต่ทว่าสิ่งที่เขาประเมินค่าเหออิงฉิวสูง เพราะถึงยังไง เหออิงชิวก็เป็นผู้หญิงของซูโสเต้าคุณชายใหญ่ของตระกูลซู ถึงแม้จะไม่มีชื่อเสียงอะไร แต่อย่างน้อยก็ได้กำเนิดลูกสาวให้ซูโสเต้าคนหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงมีความเกรงใจเหออิงชิวระดับหนึ่ง สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ ตู่ไห่ชิงภรรยาคนแรกของซูโสเต้าได้ตัดสินใจจะหย่ากับซูโสเต้าแล้ว อีกทั้งหลังจากที่ผ่านแผนการอุบัติเหตุทางรถยนต์ของคุณท่าน เธอก็ได้แบ่งเขตแดนของตระกูลซู เมื่อเป็นแบบนี้ เหออิงชิวก็สามารถปรากฏตัวอยู่ในตระกูลเหอได้อย่างเปิดเผย ถ้าวันหนึ่งซูโสเต้ากลับมา ดีไม่ดีอาจจะอยู่กับเหออิงชิวอีกต่อไปก็ได้ ด้วยเหตุนี้ซูอานสุนจึงมีท่าทีเอาอกเอาใจเหออิงชิวอยู่บ้าง เหออิงชิวที่เห็นซูอานสุนจึงทักทายด้วยน้ำเสียงที่ไม่ยินดียินร้าย สวัสดีค่ะพ่อบ้านซู ซูอานสุนหัวเราะอีอี แล้วก็พูดขึ้นมาว่า <laughs> อิงชิวเราไม่ได้เจอกันมาหลายปีนะเหออิงชิวพยักหน้า ใช่ค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายปีแล้ว ซูอานสุนพูดยิ้มยิ้ม คิดไม่ถึงว่าครั้งนี้แม่เธอก็จะมาทำงานในครั้งนี้อีกด้วยเซอร์ไพรส์จริงๆเฮ่อหงเฉิงที่อยู่ข้างๆพูดขึ้นมาอย่างเรียบเฉยว่าอานสุนรบกวนคุณกลับไปรายงานคุณท่านใหญ่ซูว่าครั้งนี้ตระกูลเหอจะไม่ขอร่วมงานกับตระกูลซูคุณท่านใหญ่ซูโปรดให้อภัยด้วยซูอานสุนได้ยินประโยคนี้เขาถึงกับเอ่ยถามอย่างอ้าปากค้าง ท่านเหอคุณมาไม้ไหนกันเนี่ยขบวนรถบัสใกล้มาถึงแล้วนะ เฮ่อหงเฉิงก็นำเช็คจำนวน 1,000 ล้านคืนให้กับซูอานสุนแล้วพูดอย่างจริงจังว่าเมื่อกี้ผมว่าผมพูดชัดเจนแล้วนะครับครั้งนี้ตระกูลเหอไม่สามารถร่วมงานกับตระกูลซูได้นั่นก็หมายความว่า เราจะไม่ไปชูหางดังนั้นเงินก้อนนี้รบกวนคุณเอาไปให้คุณท่านใหญ่ซูด้วยซูอานสุนถึงกับร้อนใจในทันทีเขาโพงออกไปว่าท่านเหอคุณจะกลับไปกลับมาไม่ได้นะเราคุยกันดีแล้วทำไมถึงเปลี่ยนง่ายๆแบบนี้ล่ะเวลานี้เองเฮออิงฉวนลูกชายคนโตของเฮอหงเฉิงพูดขึ้นมาว่าพ่อครับพ่อบ้านซูพูดถูกตระกูลเฮอของเราเป็นคนพูดจาเชื่อถือได้มาตลอดไม่เคยกลับคำครั้งนี้เราจะพูดกลับไปกลับมาไม่ได้นะครับ เฮอหงเฉิงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาอิงฉวนแกไม่จำเป็นต้องมายุฉัน ฉันตัดสินใจแล้วฉันไม่มีทางเปลี่ยนแน่พูดจบเขาก็มองไปที่ซูอานสุนแล้วทำมือคารวะพลางพูดขึ้นมาว่าอานสุน เดี๋ยวรอรถมาแล้วรบกวนคุณกลับไปกับรถของคุณด้วยผมต้องขอโทษเป็นอย่างสูง
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ